สวัสดีครับ พบกับช่องลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ชาร์จแบตมือถือนะครับ ติดรถมอเตอร์ไซค์ แต่วันนี้มาดูกันนะว่าที่ได้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมเอาออกจากถุงแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นช่องชาร์จ อันนี้จะเป็นไฟวัดโวลต์นี่มาดูสายนะครับ สายยาว 60 เซนนะครับ ยาว60 เซนตรงนี้จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับ มีอะไรอีก ตรงนี้จะเป็นตัวยึดกับแฮนด์รถนะครับ หรือบาร์รถ ของเพื่อนๆนะครับ ส่วนด้านใน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวยึดกับกระจกนะครับ ด้านในก็จะมี ฟิวส์สำรอง2ตัวน็อต3ตัว จะเป็นน็อตยึดกับแฮนด์รถอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่พออีกครับเนี่ยยังมี
เล่นเลย
อะไรอีกเนี่ยท่อหดนะครับ
เฮ้ฉันเป็นลิง
ท่อหด นะครับ อันนี้จะเป็นท่อหด เอาไว้เวลาเราพันสายไฟแล้วก็ใช้ตัวนี้แทนไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟ นะครับและมีหางปลาย2ตัว เคเบิลไทอีก2เส้นนะครับ ทีนี้การต่อเนี่ยมันต่อได้2แบบนะครับ ต่อได้2แบบ ถ้าต่ออย่างแรกเนี่ยต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ใช้สายแค่นี้ก็เพียงพอ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากจะต่อตรงจากแบตนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเนี่ยทางร้านเขาแถม สายไฟดำแดงให้อีก1 เมตรนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวลองวัดขนาดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่ขนาด6เซน หนา3เซนนะครับ ถือว่าขนาดเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ทีนี้วิธีการต่อ นะครับ การต่อมีต่อ2อย่างนะครับ ผมจะต่อ ตรงจากแบตให้ดูก่อนนะครับ ต่อตรงจากแบต ก็ใช้ สายไฟนะครับ สายไฟเนี่ยที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับ แต่ผมมาได้เดินไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ กล้องตากล้องเดินมาถ่ายตรงนี้ให้ดูหน่อย ตรงนี้จะเป็นสายไฟที่ ผมเดินเข้ามานะครับ ให้เห็นว่าเนี่ยเดินเลาะจากแบตลงมาขึ้นไปข้างบน นะขึ้นไปข้างบนโอ้นะครับ เดี๋ยวผม เปิดให้ดู นะครับ อันนี้เป็นสายไฟที่ ผมต่อ ผมเดินลอดเข้ามาแล้วนะครับ สายดำแดง ตัวนี้เป็นสายคู่นะครับ เพื่อนก็ฉีกออกจากกันเลย ครับพอประมาณ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ปอกสายไฟ ถ้าเพื่อนๆไม่มีครีมก็ ใช้มีดได้นะครับใช้มีดปอก ทีนี้หางปลาที่เขาแถมมาให้นะครับ หางปลาที่เขาแถมมาให้ ก็ย้ำเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับ ก็ย้ำเลยนะครับ ย้ำให้แน่นเลยนะครับ ให้แน่น นะครับ หางปลารูมันอาจจะใหญ่หน่อยนะครับเพื่อนก็ย้ำแน่นๆเลยหรือถ้าเพื่อนไม่สะดวกย้ำก็ใช้สายไปเปลือยได้ครับ สองข้างเลยนะครับ ย้ำสองข้างเลย ผมทิ้งลิงก์ร้านค้ามาให้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปกดเข้าไปดูนะครับ ย้ำให้แน่นนะครับเดี๋ยวต่อไม่ติดไฟไม่เข้า นี่เสร็จแล้วครับการย้ำสายไฟ ที่ต่อนะครับสายสีดำเนี่ยมันเป็นสายกาวนะครับ ให้ต่อเข้ากับ ขั้วดำ ของแบตเตอรี่นะครับคือขั้วลบ นะครับ สีแดงเป็นขั้วบวกนะครับ นี่นะครับอันนี้ต่อแล้วนะครับ อันนี้ผมจะไม่ต้องผ่านฟิวส์ของรถนะครับเพราะว่าตัวอุปกรณ์มันมีฟิวส์อยู่แล้ว ทีนี้ด้านหน้า ลองต่อด้านหน้าด้านหน้ามันจะมีน็อตนะครับ2ตัว ถอดออก ระวังน็อตหายนะครับ แล้วก็ไปด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีน็อต3ตัวนะครับแต่ของผมมันมีแค่2ตัวมันหายไปตัวหนึ่ง นั่น นั่น นะครับถอดออก น็อตวางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ เส้นนี้นะครับเส้นที่ผมเดินมาแล้วนะครับก็ปอกเหมือนเดิมนะครับ ฉีกออก ปอกเหมือนเดิมนะครับ ด้านนี้ต้องปอกยาวยาวหน่อยนะครับ เพราะเราจะต้องใช้พันกันกับไอตัวอุปกรณ์ ตัวชุดชาร์จนะครับ นะครับทีนี้ไอตัวอุปกรณ์อ่ะมันจะมีปลั๊ก ตัวผู้อยู่นะครับ มันจะมีปลั๊กตัวผู้อยู่เนี่ย เพื่อนๆตัดได้เลยนะครับไม่ต้องสงสัยนะว่ามันมีแล้วมันจะเสียบที่ไหนตัดออกได้เลยนะครับ ตัดออกเลย ตัดออกเลยนะครับ ไม่ใช้ทิ้ง แล้วก็ปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟ นี่นะครับปอกสายไฟแบบนี้ พอปอกได้เสร็จแล้วเราก็ พันนะครับ ให้เอาดำเข้าดำ แดงเข้าแดงนะครับ ก่อนจะพันใส่ท่อหดนะครับท่อหดที่ทางร้านเขาแถมไปให้นะ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปก่อน สีแดงก็เหมือนกันนะครับใส่เข้าไปทั้งสองฝั่งเลย นี่นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ทีนี้เราก็พัน ยังไงก็ได้นะครับพันไม่ให้มันหลุดนะครับ นี่นะครับ พอพันเสร็จแล้ว เลื่อนท่อหดนะครับที่ทางร้านเขาแถมไปให้นะ เลื่อนเข้าไป นะครับทำแบบนี้ทั้งสองเส้นเลยนะครับ ครับทำแบบนี้2เส้นเลย แล้วก็สวมเข้าไป นะครับนี่ สวมเข้าไปเสร็จแล้ว ใช้ไฟแช็กนะครับลนให้มันหด นะครับ ใช้ไฟแช็กนะครับลนให้มันหดเลย นี่นะครับ ทั้ง2เส้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลนให้มันหดสนิทเลยนะครับ นี่นะครับ ลนให้สนิทเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟ นะครับ ตอนนี้เราต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อเสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ ครับพอเราเปิดสวิตช์ด้านหลังแล้วไฟก็จะติด นะครับ นี่เปิดสวิตช์ด้านหลังแล้วติดนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ผมจะยึดกับแฮนด์รถนะครับ ผมเอาตัวยึดกับแฮนด์มา ใส่นะครับ ด้านในมันจะมียางนะครับมันจะมียางซิลิโคนนะครับก็พันเข้าไป นะครับ พันเข้าไปเลย แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เป็นตัวยึด นะครับ เนี่ย เขาจะมีน็อตนะครับเนี่ยเขามีน็อตให้นะครับ ก็ล็อกนะครับ นะครับ ล็อกเข้าไปนะครับ ทีนี้ตัวยึดนะครับ จะมีร่องนะครับมันจะมีร่องเพื่อนก็ใส่เข้าไป มาดูด้านนี้ได้ครับ ตอนสวม นี่นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลย นะครับนี่ช่องชาร์จทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง ชาร์จกันดูนะครับว่ามันเข้าไหม นะครับ เรามาดูกัน นี่ครับกำลังชาร์จเลยนะครับชาร์จ iPhone เอาวางก่อน เปิด นี่ นะครับ ดูสายนะครับเนี่ยสายก็ยังต่ออยู่นะครับชาร์จเนี่ย กำลังชาร์จเลยนะครับ ขับรถไปใช้งานได้นะครับชาร์จได้ทุกที่เลยนะครับ นะทีนี้ส่วนสายตรงนี้เราก็มาเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ เราก็เก็บให้เรียบร้อย สายนี้เราเก็บให้เรียบร้อยนะครับ มันมี cable tie นะครับ เพื่อนๆมี cable tie ก็ ใช้ cable tie ล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ น็อตที่ถอดไว้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับลิงก์ร้านนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้เพื่อนๆ สนใจก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับมีลิงก์ด้านล่างให้นะครับ นะตรงนี้เราก็ล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับน็อตที่ถอดมากี่ตัวก็ใส่เข้าไปให้หมด นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุปกรณ์ก็เราก็ลองเทสดูแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ นะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับหรือถ้าสอบถามอะไรเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวอันไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ นะ ลิงก์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ให้นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเหมาะกับในกลุ่มนะครับที่เขา ออกทริปนะครับออกทริปเดินทางไกล สายวิ่งงานนะครับหรือในกลุ่มของแบตเพื่อนๆที่มันหมดเร็วนะครับเนี่ย ถ้ามันมีตัวนี้มันก็ใช้ได้นะครับสามารถ ท่องเที่ยวได้เดินทางไกลได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตที่มันจะหมดเร็วนะครับแล้วหาที่ชาร์จไม่ได้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับได้ดีเลย นะครับสำหรับคนที่ใช้งานบนรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราต้องใช้มือถือตลอดเวลา นะครับนะยังไงผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะ มาสอนต่อตรง จากปลั๊กต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ปลั๊กสวิตช์กุญแจเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนต่อนะครับ ยังไงผมฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ